Let's celebrate like the new year.
มันต้องไปจอด โน่นนะ
Just like you know what you're doing. Move till you're losing control. Oh, put up your glass for a toast now. Let's make it last till the sundown. Tell them we made it, you know. Oh, tonight we gonna make it loud. Let's get up, let's get way too wild. They cannot take away from you. What's inside, see it shine on ya. You shine like diamond. You keep it bright, keep on burning like a fire. You light me up, or you light me like a lighter. Feels like this could be something, yeah. Let's celebrate like the new year. Just like you know what you're doing. Move till you're losing control. Oh, put up your glass for a toast now. Let's make it last till the sundown. Tell them we made it, you know. Oh.
สภากาแฟเริ่มต้นแล้วนะคะ นี่คนชงกาแฟ ในรถในรถนะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แม่เหลือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องทั้งวันนั่งตารอ อกหวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อกลัวจะร้องเด้อมันใส่ตัว ค่อยอ้ายเต้างอยละค่อยอ้ายเต้างอยละค่อยอ้ายเต้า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  เต้าง่าย เต้าง่าย เต้าง่ายเต้าเต้าเต้าง่ายไปไปใส่ที่มีกี่รีละนะ ไปที่ละจะได้เราเอออำเภอเดียวกันนั่นใจมาคม ก่อนต้องเฮาเคียงคู่พี่รม ก่อนต้องเฮาเคียงคู่พี่รมพนมมือกราบลงขอโชคเต้างอย
มั่นใจ อย่าตั้งใจถึงให้ฟ้า อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ จะเดินหลงทางเธอ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อย่าตั้งใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอด้วยสัญญาที่ใจ
ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียง จะพบเจอปัญหาไม่เป็น ถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอด
ขึ้นไปเลย โค้งนี่แหละ มีธงแล้วเนี่ย
ทำบุญร้อยหนึ่งที่เหลือร้อยหนึ่งค่ารถกลับบ้านขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านผู้ใจบุญนะคะ ขอให้รวยๆถูกหวยด้วยนะ อาจจะเดินหลงทาง ห่างไกล ต่าง อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ จะพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันอันยาวไกลขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดหนูได้ค่ารถอีกแล้วนะคะหนูได้ค่ารถอีกหนึ่งร้อยบาทและขอเสียงปรบมือนะคะขอให้คุณแม่รวยๆและคุณแม่เจริญเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนยาวๆหนูได้อีกร้อยหนึ่งเอาไหนลอตเตอรี่หนู